สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาคิดหาแนวกินงายซั่นเด้ ก็เลยคิดอยากกินน้ำพริกกะปินะครับ เฮาสิลองไปหาหน่อไม้ป่าเบิ่ง เพราะว่าฝนตกมา 2-3 มื้อแล้ว หน่อไม้น่าสิพอได้ออกอยู่นะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิไปทางมูลทางทามพุ้นล่ะ ไปหาหน่อไม้มาต้มกินกับพริกกะปิครับผม
สิเอาจั่งใด นอการแสดงคืนนี้ เป็นหมอลำเรตติ้งบ่ดี ออกหน้าเวทีบ่มีมาลัย สิฮ้องเพลงแบบใด ย้านยืนถือไมค์ใจลอยนาลา บ่แม่นพระเอกมันก็ธรรมดา สิยืนหน้าลาอยู่หน้าเวที เป็นหมอลำมาหลายปียังบ่มีมาลัย คล้องพวงใหญ่ๆ ติดแบงค์สีแดงสีเขียว สเกลบ่ถึง มาดบ่ดึงบ่ดังในโซเชียล คงมี
ครับพี่น้อง เฮากะมาฮอดนี่นะครับ หม่องที่สิมาเบิ่งหน่อไม้กัน ว่ามันสิมีบ่เนาะพี่น้องเนาะ กอไผ่เต็มอยู่ทางหลังครับ ริมมูล ริมแม่น้ำมูลครับพี่น้อง ทางหลังเป็นแม่น้ำมูล มื้อนี้เปลี่ยนเมนูครับ เดี๋ยวเฮาสิไปหาหน่อไม้กันนะครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่ามันสิมีบ่ เอาละครับพี่น้อง เข้ามากอนี่เจอแล้วหนึ่งหน่อนะครับ ไป เข้าไปสับกันครับ โอ้ ง่าไผ่ โอ้ สองหน่อครับพี่น้อง เจอแล้ว น่าจะมีหน่ออื่นเนาะ นี่หนึ่งหน่อ สองหน่อข้างบนครับ นี่เลย ไล่เลย อ่ะ เอา สับก่อนนี่ครับ สองหน่อนี่ก่อน สับขึ้นมาแล้วครับ หน่อหนึ่ง เหลือหน่อข้างบน เป็นตาเอายากให้ เอา สับก่อนครับ หลังจากสับสองหน่อเมื่อกี้แล้วนะครับ นี่อ้อมมาทาง อีกฝั่งหนึ่งของกอไผ่นะครับ เจออีกขาวๆบวบๆเลย ข้างบน ข้างบนน่าจะมีหน่อแหลมๆเลี้ยวเห็นเหลื่อมๆครับ แต่ว่าอุ้ย พุ่น พุ่นครับ พุ่นหน่อหนึ่ง บ่เอามันดอกปล่อยมัน ขึ้นซะ นี่หน่อหน่อยนี่ก็มี มันเอายาก อ่ะเอาหน่อนี้ก่อนครับ นี่ครับกอนี่ สามหน่อ เดี๋ยวเราไปกอต่อไปกัน พอมันเหลืออันสูงๆบ่เอามันดอก มาทางกอนี้ครับพี่น้องเห็นอยู่ก็คือสองหน่อที่กำลังโผล่ขึ้นมา นี่ครับ อันหนึ่งหน่อ แล้วก็ นี่ โผล่ปลายขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อครับ บ่น่าสิใหญ่ปานใด บนมีบ่ บ่มีครับก่อนเอาสับก่อนครับพี่น้อง หลังจากเราสับสองหน่อเมื่อกี้แล้ว <laughs> ดุดเข้าไปเอาก็เห็นอีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง มันเป็นหน่อหนึ่งสองหน่อผมไหม พี่อีกหน่อหนึ่งอยู่ทางนี้ครับ นั่นไง เนี่ย เดี๋ยวเราหาปองไปเอาทางพุ่นดีกว่า หลังจากเขาสับสองหน่อนี้แล้ว นะครับเอาไว้แล้ว แหงมุดมากก็แหงเจอครับผม นี่ หนึ่งหน่อ แล้วก็ทั้งในอีกเด้อพี่น้อง ว่า ไล่ทำทายมันเป็นลูกประดู เอาสับกันครับบัด เอาครับหลังจากเขามุดกอเมื่อกี้ไป นี่ครับได้ออกมา ไปเนาะไปกอต่อไปครับผม เอาครับพี่น้องลอดเข้ามา ซุ่มนี่นะครับเจอหลายหนออยู่ นี่หนอหนึ่งครับ ส่วนทางนี้กำลังโผล่ดินขึ้นมา แล้วจะขุดเบิ่ง มันมีหนอบ่มีหนอบ่พูดครับ เต็มเลย คอคุณก็มีครับ พูดเลยเห็นไปแหลมๆ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขุดเบิ่งครับ เอาครับ หลังจากขุดสองสามหนอ หน่อยๆตะกี้แล้ว หลอดเข้ามาเนี่ยครับเจอบักหลามใหญ่เลย บักลายใหญ่เลยครับ เพีย เอาเดี๋ยวเราสิขุดกันครับ ออกมาแล้วครับ บักลายใหญ่เลย ไปเอาเก็บแล้วก็เอาไปก่อต่อไปกันครับ โอ้ปลานี่หลายกอขนาดครับแต่ว่า ย่างเข้าไปแล้ว ห้อยเข้าเจ้า ซับเอาแล้วครับ มันสิพอแล้วติหนักแล้วเด้ มันสิหาไปกินง่ายซื่อๆ เช้านี้ฝนบ่ตกครับ คนก็สิออกหาหน่อมงหน่อไม้หลาย หน้าปัง หน้าหญ้า หญ้าหลายๆ เอาครับพี่น้อง โอ้ มันหลายแล้วล่ะ มันเกินสิกินแล้ว นี่ครับ ที่ต้มกินกับพริกกะปิซื่อ มันหาไปหลาย มันก็ ถิ่มซื่อๆ เพราะมันถิ่มดอกเฮ็ดเสีย ผมเฮ็ดถนอมอาหารบ่เป็น ผมลองเฮ็ดแล้ว มันบ่เป็นให้ครับ นี่ มันก็สิเกินกินหมดแล้วเนาะ เอาละ เข้า ป่าเดียว นี่ครับ เข้าป่านี่ แล้วเลาะมูล เอาไปหลายก็หนัก หนักแล้วก็เฮ็ดถนอมอาหารบ่เป็น ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมา ทำท่าเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แล้วก็เสียถิ่มซื่อ ก็เลยสิพอซั่นตั่วพี่น้อง เอาไปแต่พอกิน ไปหลายเมื่อยหนัก มันหามันก็บ่ฉิบหายดอกครับ เพราะว่ามันหลายแฮง มันเกิดหลายมันก็หก ยามแล้งเขาก็เผาถิ่มเลยพี่น้อง เพราะว่ามันหก หน้าหกอันนี้ แล้วแต่ผู้ใดสิมันมาเอา นี่ พอกินแล้วง่ายนี่ อยากจะมาหาสับเอาไหม มันบ่อึดบ่อยากครับ เอาครับพี่น้อง ก็สิได้จบคลิปลาไปแต่เพียงส่ำนี้นะครับ หาหน่อไม้ก็สิบืนขี้ตมกลับบ้าน <laughs> เมื่อยเติบหนึ่งอยู่ มันได้มุดได้หลอดนะครับ ออกกำลังกาย เหงื่อออก โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สู่ผู้สู่คนครับ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ